ใส่แต่นี่แซ่บเนาะ บ่ต้องใส่ผัก
ใส่หัวไชเท้าได้ เมนูต้มจืดหัวไชเท้าใส่กระดูกหมูอ่อน กระดูกหมูอ่อน ใส่เกลือลงไป
พอ
ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระดูกหมูลงไป น้ำเดือดแล้วใส่กระดูกหมูลงไป
เดือดใช่ไหม ใส่เลย
ยังไม่เดือดก็ใส่ได้ครับ
พอดี
เอาใส่ลงไป ใส่หัวไชเท้าแครอทลงไป
เยอะไหม เยอะว่ะ
ใส่ลงไปโลด
กินบ่หมด ใส่หมดเลยบ่
แล้วแต่ ลูกด้วยเด้
กินผักบ่ ใส่หมดเลยนะพ่อเนาะ
เน้นผัก
หวาน
ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง เพิ่มรสชาตินะครับ ปรับแต่งรสชาติตามใจชอบ โอเคบ่
ชิมไหม
บ่ ตำน้ำพริกกะปิ อันดับแรกก็ตำพริกกระเทียมก่อนครับ อันนี้เคยภาษาใต้นะครับ หรือว่ากะปิบ้านเรา
อร่อยเจ้านี้ค่ะ
นี้ทำมาจากกุ้งนะครับ เคยหรือว่ากะปิ
ช้อนเดียวพอ ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลลงไป
ปรุงรสตามชอบ
มะนาว ความเปรี้ยวตาม ความชอบนะครับ ปริมาณการใส่แล้วแต่ความชอบ กลิ่นหอมมากเลยครับ
จะใส่น้ำต้มสุกนิดนึง มันแห้งโพดเข้ากับใส่น้ำต้มสุกนี่แหละอันนี้สุกแล้ว
ใส่น้ำต้มสุกลงไปนิดนึง
คนใต้เขาไม่ใส่หรอก เสร็จละ
เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
บางคนมักน้ำหลายก็ใส่น้ำมันจะขึ้นเรื่อยมันจะขึ้นเรื่อยค่ะใส่น้ำดูเยอะขึ้นเยอะขึ้น อ๋อบอไปส่งของ
ปุ้ยไปส่งของ สุกแล้วก็หอม มาเด้อครับกินข้าวแลงนำกันครับต้มจืด น้ำพริกกะปิ มีผักนะครับผักสดสตอ หน่อไม้ต้มครับ อร่อยไหมนายก้า
อร่อย
ชอบจังเลยสตอ